สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดมาตาฟู้ดทรัคขายอาหารไทยในอเมริกาได้เงินแสนเพียง 3 ชั่วโมง มาตาทอมสันเจ้าของร้าน Fire Thai Fusion ร้านอาหารไทยในรัฐฟลอริดาสหรัฐอเมริกาสาวไทยจากจังหวัดมุกดาหารให้สัมภาษณ์รายการไทยสตอรี่รีวิวชีวิตต่างแดนถึงจุดสตาร์ทสู่เส้นทางการเป็นแม่ค้าตัวตึงในต่างแดนมาอเมริกาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวนะคะมาเยี่ยมพี่สาวช่วงพี่สาวแต่งงานแล้วก็เริ่มทำงานตอนนั้นเริ่มทำงานในครัวก่อนเลยเพราะเราไม่มีประสบการณ์อะไรเลยไม่เคยทำงานที่เมืองไทยเรียนจบก็มาเลยเริ่มจากการหั่นผักก่อนเพราะเราพูดภาษาอังกฤษไม่เป็นจากนั้นหั่นผักได้ 2-3 อาทิตย์ก็เริ่มมาเสิร์ฟอาหารแต่เราก็ยังกลัวอยู่กลัวการพูดภาษาอังกฤษตอนทำฟู้ดทรัคเราใช้ระยะเวลาในการซ่อมฟู้ดทรัคประมาณปีหนึ่งใช้เงินประมาณ 100,000 บาทเพราะเราไม่ได้ซื้อฟู้ดทรัคแบบใหม่เราซื้อแบบเก่าแล้วก็มาซ่อมเองทำทุกอย่างเองหมดส่วนผลตอบรับ 1-2 เดือนแรกที่เราขายดีมากแทบจะไม่ได้นั่งเลยเหมือนคนแถวนี้เขาก็เห่อเราอยากเป็นฟู้ดทรัคไทยคันเดียวที่จอดในพื้นที่นี้เขาก็คงตื่นเต้นเราขายอาหารที่มันแปลกมากเช่นไก่ย่างพวกอะไรที่อาหารไทยอื่นๆเขาไม่ทำเหมือนสตรีทฟู้ดเลยเมนูเด็ดของร้านเราที่ขายดีที่สุดน่าจะเป็นผัดไทยสำหรับคนฝรั่งแต่สำหรับคนไทยที่นี่จะเป็นส้มตำลาบหมูกรอบไม่ว่าจะเป็นคะน้าหมูกรอบกระเพราหมูกรอบก็ต้องมีอย่างน้อย 20-30 ออเดอร์ต่อวันทอดหมูกรอบไม่หวาดไม่ไหวตอนแรกหมูกรอบเราก็ไม่ได้ดีนะหลังจากที่เราเรียนรู้มากขึ้นก็กรอบมากขายดีที่สุดก็ช่วงซัมเมอร์ 5,500 เหรียญร้านเราปิดเที่ยงคืนอย่างช่วงซัมเมอร์ถ้าขายแย่ที่สุดก็น่าจะประมาณ 1,800 เหรียญไม่ใช่ขายแบบนี้ทุกวันนะอาทิตย์หนึ่งเฉลี่ย 2,500 ถึง 3,000 เหรียญแต่ช่วงซัมเมอร์เราจะต้องได้อย่างต่ำจริงๆ 3,000 ถึง 4,000 เหรียญแต่ถ้าช่วง weekend ศุกร์เสาร์เราจะได้ประมาณ 4,000 ถึง 5,000 เหรียญในครัวจะมีพนักงาน 15 คนถ้าเป็นเชฟแบบหลักๆ 4 คนเชฟอาหารไทย 2 คนนี้ยังไม่รวมผู้ช่วยนะอย่างบางทีเรารับพนักงานไว้เพราะเราทำครัวเรากับพี่สาวเราก็ประมาณ 6 คนในครัวข้างนอกประมาณ 4 คนแต่ละวันก็จะสลับการทำงานของพนักงานเสิร์ฟไปในแต่ละวันบางคนก็ full time บางคนก็พาร์ทไทม์นี่คือสิ่งที่ฝังอยู่ในความคิดของเธอคุณมาตายอมรับว่ารู้สึกท้อบ่อยมากเพราะเริ่มต้นจากศูนย์จริงๆแต่ความกล้าและกำลังใจจากครอบครัวที่สำคัญก็คือสามีที่เป็นจุดเริ่มต้นของทุกสิ่งที่ทำให้ก้าวมาถูกทางเพื่อนๆคะอยากจะฝากบอกว่าทำอะไรแล้วมีความสุขทำไปเถอะค่ะทำอะไรที่เรารู้สึกไม่กังวลมันคือสิ่งที่ถูกเสมอคนรอบข้างครอบครัวเพื่อนๆเป็นกำลังใจ เราก็มาถึงจุดนี้ ทุกคนท้อเราท้อมากเลย มันไม่ใช่ประเทศของเรา มันไม่ใช่ภาษาของเรา เราเริ่มจากศูนย์จริงๆ กับการ say hi say yes thank you จนมาถึงวันนี้ 7 ปี เรามีทุกวันนี้ได้ต้องขอบคุณหลายคนรอบข้างที่เขารู้จักเราตั้งแต่เรามาใหม่ๆ ว่าเราเป็นคนยังไง ว่าเราไม่เคยอยู่เฉยๆ ขอบคุณสามีถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีเรา เพราะเขาเป็นจุดเริ่มต้นของการทำทุกอย่างในร้านอาหาร ทุกซอกทุกมุมจริงๆ ทำเอกสาร อย่างเดียวที่เขายังไม่ได้ทำก็คือผัด ยังช้าอยู่ ต้องขอบคุณสามีมากที่คอยอยู่เคียงข้าง คอยเป็นกำลังใจ ขอบคุณพ่อแม่พี่ ดราม่าอีกแล้ว แล้วน้ำตาซึม ขอบคุณเพื่อนๆที่อยู่ตั้งแต่เรายังไม่เปิดร้าน มาคอยจัดการ มาคอยคีย์มาคอยช่วยเหลือ ขอบคุณมากๆจริงๆ ถ้าเราไม่มีเขาในวันนั้นก็ไม่มีเราในวันนี้ อย่างก็มาตั้งแต่ร้านยังไม่เปิดมาทำโน่นทำนี่ ขอบคุณขอบคุณ เราไม่ได้อยากทำช่องเลย เป็นอะไรที่ไม่ค่อยชอบอะไรแบบนี้ แต่พี่สาวขยันขยอให้ทำ ทำก็ทำ ตัดปัญหา ก็สนุกดีนะคะ สนุกสนุกอยากจะทำหลาย ๆ อย่างให้เพื่อน ๆ ได้เห็น อยากจะให้เพื่อน ๆ ลองติดตาม และให้โอกาสช่องของมาตา ว่าระบบการทำงานร้านอาหารที่อเมริกาและเมืองไทย อาจจะไม่ได้แตกต่างกันมาก แต่กฎหมายเขาแตกต่างกัน อยากให้ลองศึกษาลองดู ลองชมระบบการทำงานในร้านอาหารของอเมริกา เราเป็นยังไง เราไม่เคยทำร้านอาหารในเมืองไทย เรายังไม่รู้ เคยกินแต่ข้างทางสำหรับเราคิดว่าแตกต่างกันมาก ฝากกดไลค์กดแชร์ รับชม ใครมีอะไรที่แนะนำ ถ้าใครแบบว่าได้ทำร้านอาหารมาแบบ 10-20 ปี อยากให้แนะนำว่าเราทำถูกไหม เราต้องปรับปรุงเปลี่ยนอะไรบ้าง ให้เป็นกำลังใจ เรายังเป็นเด็กรุ่นใหม่ ขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ